วันนี้มาอยู่กับช่องเฉาก๊วยแอนนมสดนะครับอาจจะไม่มีคุกกี้เพราะว่าจะมาอัปเดตน้องกระต่ายนั่นเอง หน้าคลิปอาจจะเห็นอะไรแวบๆถ่ายวันเดียวกันหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ไงน้องนมสดอ่ะมีไปแล้ว เฉาก๊วย เป็นไงบ้าง เดี๋ยวพักดูน้องโอ๊ย นมสด ร้านนมสด นี่ <laughs> น่ารักมาก เย้น้องเฉาก๊วย อืม นี่ <laughs> แล้วก็เดี๋ยว พาไปดูนี้ด้วย กรง น่าคุณแม่น่าจะ เพิ่งเปลี่ยนผ้าไป นะครับ ยังเต็มอยู่เลย นี่ งั้นแค่นี้นะครับแค่จะมาอัปเดตนิดหน่อย บ๊ายบาย นี่แผล <laughs>